อะไรวะ
ตัวนี้สวย
นี่มันคืออะไร ดีวาร์ดอ่ะ
เอ่อชื่ออะไรวะอูติคัส
คูติคัต
เป็นถ้าดีว่ามันจะเป็นรถก่อสร้างใช่ไหม
อ่านี่ดู
อันนี้มันจะเป็นพวก รถถังเฮลิคอปเตอร์เป็นเป็นเป็นพวกหน่วยรบอะ
อ๋อ นี่เหมือนคอปเตอร์ใช่ไหม อืม
รถจี๊ปรถถังเฮลิคอปเตอร์
สี่พันห้า ตัวแต่ดูกล่องนี้ตัวน่าจะใหญ่พอใหญ่กว่าพลอยพวกนี้ไหม
ตัว ตัวเท่ากัน ตัวเท่าตัวเขียว
ครับผมสวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ MIXT จตุจักรนะครับ เราก็มาเดินดูของเล่นเหมือนเดิมนะวันนี้เรา เดี๋ยวเราจะมาดูอะไรกันบ้างนะก็ลองติดตามนะครับ ใครดูตรงนี้อย่าลืมกด subscribe ช่องนัทหมีให้ด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้เป็นงาน
เออสวยเนาะ
figure Street นะ
เออเออผมแบบ
เออ โอ้แต่ดีไซน์เท่ดีไซน์เท่ นี่
อยากทำสีแนวเนี้ย
อ๋อเป็นตุนเฉดเนี่ยเหรอ
เออช่องนัทหมีมีสอนป่ะ
<laughs> นัทหมียังไม่เคยทำสีสไตล์นี้เลยนะครับ ริวเคนนะเอ้ยคู่เท่าไหร่วะ เห็นมีกล่องอยู่ข้างหลัง ดีครับ
ดีครับ
ไอ้ริวเคนนี่มันคู่เท่าไหร่ครับแล้วก็ขาย
ไม่ได้ขาย
อ๋อไม่ได้ขายโชว์อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
นาน
ลุงเจเก็บ
ของลุงเจเก็บเอง
สวยด้วย
เจขี้อวดอะ
เลยคิดว่าลุงเจไม่ขาย
ตั้งเนาะ
ให้ดูให้อยากก็จากไป
แปลกดี เก็บมั่วหมดเลยอะไรก็คือ ชอบอะไรที่มัน Transformer ไม่เอาแล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เห็นมีแตกลายแล้ว
ซื้อแต่อะไรก็ไม่รู้เรียกเคขาไปหมด
นี่มีงานอันนี้ก็ไม่เคยให้นะครับเป็นตัว นี่คุณพลประจันบาน งานแปลกละ เจโหดตั้งราคาเท่จริงไปแปดแปด เป็น ขยับได้นะครับ
เรื่องนี้นี่ ถ้าถ้าให้เด็กรุ่นใหม่มาดูนี่น่าจะงงๆนิด
อ๋อ เห็นเขาบอกเขาจะรีเฮนชิโร่เห็นไหม
ๆเออ
ไม่รู้จริงหรือไม่รู้ นี่ฮะตอนนี้ลุงเจแกมีกระทั่งมอลลี่นะครับมอลลี่เซตอีวากาเลียนนะ
อ่าสวยนะ
อ่าตัวนี้สวยนะหมื่นห้าร้อย ครับ
มี เหมือนจะมียูทูบเบอร์ช่องหนึ่งเพิ่งเปิดไป
ฮะ
เห็นอยู่
ลาลาลา อ๋อนี่ แล้วก็มีพวกนี่พวกตัวเล็กนะก็ยังมีนะครับ
นี่โอ้
ไม่มีอะไรมีอะไร
เซตนี้นี่เป็นเซตที่เคยอยากได้มาก
Final อ๋อ
Final ภาคเครื่อง P P พี เอส วัน
พี่มีอันนี้พี่มีคลาวพี่มีคลาวอยู่
เหรอ เออ
เออตอนนี้พี่มีคลาวตอนนี้ครบเซตนะครับ
เจ๋งนะ
สี่พันเก้าร้อย ยกบล็อกนะครับเป็นตัวที่เป็น เนี่ย ที ดี Low Polygon นะ หน้าตาอย่างนี้เลย
ไปแพง
ไหนตัว Bumblebee เนี่ยเหรอ
บัมเบอร์บีกับ ซาวเวฟมั้ง
อ๋อที่เป็นรถเบนซ์มา
ซาวเวฟ เออเออ
ไอ้ Bumblebee ฝาดำนี่มันต่างกับ Bumblebee ฝาเหลืองไงวะพี่งง
ฝาดำนี่รู้สึกจะของภาคห้า
มันเคยมีฝาดำอ่ะพี่นึกไม่ออกเลย มันโผล่มาตอนไหนวะ
เออ
แต่เคยเห็นของเล่นนะแต่นึกไม่ออกเนี่ยอย่างงี้ใช่ไหม นึกนึกออกเคยนึกออกแต่ฝาเนี้ยแต่ไอ้ฝาเนี้ยมันออกมาตอนไหนนึกไม่ออกจริง
ใช่ใช่ ภาคห้าภาคห้า
อ๋อนี่ครบสามสี่เลยเว้ย
ภาคภาคที่ ภาคที่มีกาวตอนอะ
อันนี้นับเป็นของเล่นด้วยไหมเนี่ย ไพ่แท้จากมาเก๊านะครับแล้วมันพิเศษยังไงวะ เอ้แต่ในนี้ถ้าพูดอย่างเงี้ยแปลว่ามาจากบ่อนแน่เลยเพราะว่าคนในบ่อนใช้เลย
เออ
ใครอยากเล่นระดับเดียวกับบ่อนก็มาซื้อไพ่ได้นะตามเป็นของเล่นชนิดหนึ่งเหมือนกัน
คุณโยคุณโย
ไหนอ๋อ
อันนี้ไม่เอา
เอออันนี้ก็น่าสนใจนะ คุนิโอะนะครับเซตละ สองพันเก้าร้อย เอออันนี้ก็ไม่ค่อยเห็น แล้วก็นี่ Zero Two ของคูสมายนะครับตัวนี้ก็พันสี่ใครยังตาม Zero Two อยู่ไหมเอ่ย งานเดนดรอย นี่คู่นี้นะครับ figure ไซบะเรียวนะครับ กับคาวรีนะจาก City Hunter นะฮะ นี่คู่นี้จริงๆก็สวยนะสำหรับเด็กยุค เก้าสิบ นะ พันแปดร้อย นะครับคู่นี้ อุ้ย พันแปดร้อย บาท
นี่ เคนมาสเตอร์
เนี่ย นี่เคนสีจอยสอง
อันนี้คือเคนก่อนหน้าที่จะกลายเป็น homeless ภาคล่าสุด ถ้าใครเล่นภาคล่าสุดนี่เป็น homeless ชัด
เออหัวกระซักกระเซิงมาก
ๆแล้วชุดนี่มันแบบเหมือนมิคนไร้บ้านอะ
เมียมันยังอยู่ไหม
ไม่รู้
ชื่ออะไรนะเอเอเอลิซ่าป่ะ
มันปลิวปลิวไปตามลมแล้วมั้ง ที่เดินเอียงเอียงมา
เมียเขาออกจะสวยทำตัวซกมกยิงเคนเนี่ย อ่ะเดินมาถึงตรง ที เอฟ ไป เจ ร้านใหญ่นะครับมาถึงที่ Transformer นะครับ โอ้โห ไอตัวที่มันชุดแต่งเมื่อกี้มันต้องใส่กันอะไรใส่คู่อันนั้นใช่ไหม
ตัวนี้ตัวนี้
อ่า
ใช่ไหม เดี๋ยวนะผมอะไรพยายามดูอยู่ว่านี่ของของจินเป่า
แล้วชุดแต่งมันทำให้ไอ้นี่ สูงขึ้นเนี่ย
มันเปลี่ยนท่อนท่อนขาไป เห็นท่อนขาปะ
ขาท่อนบน
แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้หรือเปล่าเหมือนไม่ใช่ตัวนี้
อ่าเหรอ
ตัวนี้น่าจะ
เอ้
ตัว
นี่ก็ดีว่านะแต่ว่าเป็นงานแปลงร่างไม่ได้
เพราะว่าตัวที่มันใช้ชุดแต่งเหมือน detail มันจะเยอะกว่านี้อันนี้เหมือนเหืมือนของแท้มันเหมือนล็อตที่มันมาจากของแท้
อ ม นี่แต่ผมชอบอันนี้นะครับ
สวยอะ
ลีโอไนดัส สองสีนี้คือเหมือนกันไหมหรือว่าเป็นร่างเนเมซิส
ร่างเนเมซิสตัวหนึ่งสีดำก็ตีเป็นเนเมซิสก่อน
อ๋อเห็นสีดำแล้วเนเมซิสไปก่อนเลยใช่ไหมอันนี้สามพันสองนะ อันนี้แปลงร่างเป็นสิงโตได้นะเคยออกมาพักหนึ่งแล้วก็หายไปนะครับนี่กลับมาออกใหม่
แต่คนละค่ายนะ
อ่าอันนี้คนละค่ายใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
คราวที่ออกคราวที่แล้วของค่ายอะไร
ผมไม่แน่ใจอ่ะ
อ่าตอนนี้
บอกว่ามันเขาไม่ทำแล้วแล้วเนี่ย
อ๋อตอนนี้คือค่ายใหม่
ใช่เหมือนเอาโมนั้นมาทำ
อืมอย่างนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็มีอันนี้นี่นี่อันนี้การกล้องนะครับตัวที่เป็น Decepticon นี่เขาจะเป็น
สามสามตัวนะครับ
หุ่นสามตัวนะ ต่อเป็นกล้องนะฮะ อ่าแต่ถ้าเป็นตอนนี้รุ่นใหม่จะเป็น Canon นะ อันนี้ก็หายากนะตัวนี้คิดว่าลุงก็ไม่ขายเหมือนเดิม
อ่า
ส่วนมากงานอย่างนี้ลุงก็จะไม่ค่อยขายนะ
เอาโชว์
เน้นโชว์เน้นโชว์ ไปไปดูข้างในกัน สวัสดีครับ อันนี้ใช่ Transformer ไหมอยากกะกะโอไกกา
เชยๆหน่อย
เออโหตอนนี้มีตัวนี้มี ปีกไอ้นี่ด้วยอะ
อืม
ผ้าข้างหลังสวยอะ อันนี้ถือเป็นงานแปลกนะตัวนี้ ชื่ออะไรนะ
ลิงลิง
อันนี้แปลงร่างเป็นอะไรนะ
อ่า
ยาน กระสวยอวกาศใช่ไหม
เขาเรียกว่า ใช่ใช่ยางกระสือ
Challenger Challenger
แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นเหมือนกับรถ
อ๋ออ๋อมา
จริงๆข้างข้างล่างมันจะเป็นเสือนะ
อ๋อเหรอ
ถ้าแยกออกเป็นไอ้ข้างบนน่ะมันจะเป็นคล้ายๆกับนกนกกระยาง แล้วตัวข้างล่างจะเป็นเสือแล้วมันแค่เอามาประกบกันดื้อๆเลยเอาหัวเสือเก็บเข้าไป
อ๋อเหรอเหรออ๋อนี่คือเสือกับนกประกบกันแสดงว่ามันสามารถแยกไอ้นี่ก็แป้งเป็นยานแยกต่างหากได้แล้ว
เออ ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วข้างล่างก็เป็นรถ
แล้ว เป็นรถอ๋อนี่คือสองตัวประกบกัน
แล้วข้างล่างก็แปลงเป็นเสือได้
ก็ถือว่า
ข้างบนก็แปลงเป็นนกแบบมีขา
จริงอันนี้ก็นี่นี่นี่คือกล้องแคนนอนที่บอกเมื่อกี้ใช่ไหม
อืม
อ่า
พี่เห็นไหมที่ผมส่งให้พี่ดู ราคา
อันนี้เซต จี วัน นะ
Netflix กับ จี วัน ไอ้พวกเนี้ย Netflix
อืม
ซิด Netflix ภาคแรก
ชื่อที่เราเรียกกันเนี่ยมันคือชื่อของซีรีส์ที่เขาลงใช่ไหม
เรียกตามแอนิเมชันน่ะ
ส่วนมากที่เขาตั้งกัน
ใช่ใช่ใช่ Generation วัน Generation ทู
แล้วตัวสีทองนี่คืออะไรตัวพิเศษเนี่ย
ใช่ใช่
อย่างกับโกเซนนะ
ไม่กล้าเล่นนะ เดี๋ยวสีถลอก
เฮ้ยอันนี้แปลกดีอ่ะอันนี้คือมั่วเลยว่านี่คือโมเลยแหละ มันคือออ t ติมัสแต่ว่าแต่ว่าหน้าเป็น
น่าจะโม
หน้ามันเป็นดีเซปติคอนอะ
น่าจะโมนะ
ใช่ไหมมันไม่น่าจะเป็นนะ
อืม
นี่แปลก นี่ไอตัวเมื่อกี้ข้างหน้าเนี่ย
อืม ใช่น่าจะออริ ผมไม่แน่ใจ
อ๋อ
มัน อืม แต่ว่ามันหายากหน้าตามันก็ไม่ไม่ค่อยน่าจะมีคนเก็บเท่าไหร่
โอ้นี่คือน่าจะเป็นรุ่นเก่าๆนะเพราะว่าดูจากไอตัววิทยุข้างหลังก็น่าจะใช่
อ่า
อ๋อต่างจากตัวใหม่พอสมควรนะ detail ชื่ออะไรนะลืมชื่อไปละ
ลิงลิง
ลิ้นลิ้น
ลิงลิงแบบ มันเขียนอย่างนั้น L Y N X อะไรประมาณนั้นอ่ะ
อ๋อเป็นชื่อที่อ่านยาก
เอ อ เอ่
นะ
อ
ตัวไหนตัวสี
มอเตอร์มาสเตอร์สีดำ
สีดำเนี่ยเหรอ
ที่มันเอารถมันจะเป็นแก๊งรถแข่งสี่คันมาประกอบกัน
อ่า
อ่าแล้วมันเพิ่งออกใหม่เมื่อประมาณปีที่แล้วมั้ง
อ๋อนี่คืองานเก่า
อันนี้คืองานเก่าแล้วมันตัวออกใหม่อ่ะสวยมาก แล้วก็กำลังจะออกกล่องรวมมัน
อ่า
ถ้าไปตามเก็บตอนเนี้ย ตัวกลางมันจะสามพันสามพันกว่าแล้วก็แขนขาอีกตัวละพันห้าแต่
โอ้โห นี่นี่ก็เหมือนกันแต่ไซส์เล็กอ่ะใช่
ใช่แต่ตัวใหม่มันตัวใหญ่ตัวตัวใหม่มันตัวใหญ่
เดี๋ยวถ้าเจอดีไซน์สมัยอาชีให้ดูด้วย
อ่าเขากำลังจะออกกล่องรวมประมาณแปดพันรวมทุกตัวเลย
นี่พวกตระกูลหุ่นเหล็กนะครับคลาสสิกแต่เราชอบตัวนี้ที่เป็นเลโก้ brick นะ นี่ เลโก้ก็มีนะซีรีส์นี้นะครับรวมหุ่น super robot แต่จริงตัวเล็กๆที่เป็นงานนี้ก็ผมก็ชอบนะน่าจะเป็นงานของป๊อปปิก้าป่ะ แต่เนี้ยของ เอส เอ็ม พี แน่นอน สามตัวนี้นะ Super Mini Pla อย่างนี้ไม่นับเป็น Transformer นะไม่อยู่ในซีรีส์
แต่เป็นเป็นเป็น
จีน จีนเขาก็ทำแบบนี้เยอะเหมือนกันนะ
ใช่เขาทำของเขาเอง
หุ่นประกอบ
อืม
ซื้อให้เด็กเล่นนะน่าจะได้
แต่แต่อันเนี้ย Transformer ตัวเนี้ยใช่
อ่า แล้วงี้งาน detail อย่างเงี้ยกับพวก detail สวยๆนี่มันต่างกันเลย
อันนี้อันนี้มันเป็นซีรีส์ของมันเลยที่แบบว่ามันจะเป็นรถ ตัวกลางจะเป็น Transformer ปกติแล้วนี่มันจะเป็นรถที่แบบ ปกติมันจะเป็นรถธรรมดาแล้วพอเอาไปเสียบที่แกนมันก็จะยืดออกมาเป็นแขน
อ่าฮะ
คือแบบว่าเหมือนกับมันมีกลไกแบบพอผลักเข้าไปแล้วแขนมันจะยืดออกมาประมาณเออ
อ๋อเหรอเหรอโอ
แล้วแข้นกับขาสลับกันได้มั้งรู้สึก
โอ้เป็น mechanic
อันนี้ออกตอนช่วง Transformer หนังภาคสาม
อ๋อ
อืม
อ๋อมันเคยออกในหนังด้วยเนี่ย
ไม่ไม่ได้ออกในหนังแต่ว่า ช่วงมันออกมาช่วงภาคสามอ่ะก็ประมาณสิบปีที่แล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่ที่เหมือนที่สุดหมายถึงว่า ตัวนี้เป็นดีวัตที่เอามาประกอบกันแล้วจะกลายเป็นไอตัวที่คล้ายๆหมาของภาคสองอ่ะ
อือฮึ
ที่ที่สวยที่สุด
อ๋อเหรอ
ตัวเบิ่มเทิมเลย แต่ตัวละประมาณสามพันพี่ต้องซื้อหกตัว
อ๋อนี่คือตัวเดียวใช่ไหมเนี่ย
ใช่นี่คือตัวเดียวแล้วมันรวมร่างกันหกตัว
อ๋อ อ๋อ <laughs> โอ้
ตัว ตัวใหญ่แบบ
โอ้มันจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ย
ใหญ่แบบเท่าโต๊ะกินข้าวอ่ะ
ใหญ่กว่าไอดีวัดข้างหน้าอีกนะ
ใหญ่กว่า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 
ไอดีวัดเขียวเหลืองอ่ะ อ่านะครับอันนี้มาที่ร้านหอพี่สวยแล้วครับ เก้าสิบเก้า toy เขาจะเป็นร้านที่รวมพวกหุ่นยนต์เก่าๆเน้นเรื่องหุ่นยนต์เยอะนะร้านนี้ นี่เห็นไหม ด้านหน้าเขาจะเป็นในนี้ในนี้เรียกว่าหลังร้านนะ หลังร้านเขาจะโชว์พวกหุ่นเก่านะ ที่เป็นหุ่นคลาสสิกทั้งหมดนะครับ นี่ ไปเดี๋ยวไปดูข้างในกันเนี่ยเห็นไหมจะมีพวกหุ่น ยุค เก้าสิบ เยอะแยะเลย
รู้จักมาคอสเซเว่นตัวเดียว
ไหนตู้ของคาเซเว่นอ่ะ
นั่นไงวาคิรี่
อ๋อเออว่ะเพิ่งเห็น
วาคิรี่ ดูไม่จบสักที
นี่ครับมีพวกหุ่นซีรีส์สาวน้อยนะฮะ งานค่าย Eastern Model นะครับ นี่ มาซามูเนะเนี่ยตัวเมื่อกี้ที่ ตัวเกีย
Warhammer นี่ มันมันไม่ใช่ที่ตัวที่เขาเล่นกันใช่ไหมอันนี้คือเป็น model เลยเนาะ
ใช่ทำสีแล้ว อ่าที่เราเห็นที่มันคือเป็นบอร์ดเกมใช่ไหม อ่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่น่าจะทำสีสำเร็จนะครับดูราคาสิ อันนี้มีโชว์ข้างหน้านะเมื่อกี้เห็นแบบ เดี๋ยวเรามาดูงานนี้หน่อยนี่นะครับ ตัวมาซามูเนะนะที่เป็นหุ่นสำเร็จนะหน้าตาอย่างนี้ นี่ ที่เขาโชว์ไว้นะเห็นไหม ห้าพันห้าร้อยนะครับอันนี้คือเป็นหุ่นสำเร็จนะ หุ่นเหล็ก อันนี้วัตรุวัตรุ ทำสีปะ งานทำสีนะครับ โอ้โห ละลานตามากๆร้านนี้นะครับ อ่า อันนี้เคยมาคราวที่แล้วเนาะนี่เป็นกันดั้มที่ต่อแล้วนะครับ นี่ อย่างเงี้ยนะพวกตัวพิเศษตัวใสอย่างงี้ก็ราคาไม่แพงนะ เห็นไหม บาบาทอสใสนี่เจ็ดร้อยนะ เอช จี นะฮะ หรือว่า Mark ทู Master Grade ข้างในเนี่ยเก้าร้อยบาทนะครับ อืม โอ้โหอันนี้เอ้ยนี่ดีซูเปอร์นี่ตัวมินิพานะอันนี้พร้อมยานนะครับของ จาวันขั้นนะครับหุ่นพร้อมยานนะคู่ละ หกพันห้าร้อย นะฮะ อันนี้ถือว่าราคาดีนะเพราะผมเคยเห็นปกติจะเป็นหมื่นหมดเลยนะ โอ้ร้านพี่สวยนะฮะ เราดูดินี่คือหุ่นเก่านะ มีซันวันขั้นไหม ให้ดูเทียบกัน ซันวันขั้น หุ่นเก่าไม่มีเฮ อืมแต่มีไดนาแมน โคคุณไฟ แบทเทิลฟิเวอร์
ดูได้ไหม
ได้สิ <laughs> อันนี้พิเศษไง
ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่า Transformer คือตัวมันจะเป็นชุดแต่ง
ฮะ
เนี่ยก็คือตัวมันแทนที่จะแปลงร่างปกติคือถอดเป็นชิ้นๆแล้วเอาประกบเป็นอาวุธตัวอื่นได้
อ๋อ
เห็นไหม
อย่างนี้ก็ได้แต่ตัวมันก็เป็นหุ่นเหมือนกัน
เออ เออใช่ใช่เนี่ยก็เป็นตัวมัน แล้วก็ถอดออกมาเป็น
โอ้โห
part
แปลว่าเราต้องมีไอ้ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
แล้วมันจะมีตัวพวกเนี้ยแล้วมันคนเอาไปเล่นมันรวมกันเป็นหุ่นยนต์ตัวใหม่อะไรเงี้ย
อ๋อ
เอามาต่อเหมือนเลโก้อะ
อ้าวเป็นงานซะ เออนี่ก็แปลกดีนะ
นี่ไง อืมอืม
จักรวาล Transformer นะ อ๋อนี่ตระกูลมาชินก้าทั้งหลายนะ มาชินก้าเกตมาชินก้า นี่ มาชินไคเซอร์ ตัวเล็กตัวใหญ่นะ โอ้ อ่านี่มาเจอนานน่าสนใจนะ ตัว Machine Man นะครับตัวนี้ เซตนี้นะพร้อมรถนะครับ โอ้ งาน ดี เอ็กซ์ นะ อันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นนะ
นี่แมมมอสออปติมัสแมมมอส
อ๋อ อ๋อ นอกจาก
จะจะจะได้มีสิทธิ์เป็นภาคหนังเขาไหมลิงก็มีแล้ว เหลือช้างอะ
ไอ้บอกในภาคไหนวะ
มันไม่มันไม่มีเป็นภาคการ์ตูนญี่ปุ่น
อ๋อเหรอ
อ่า
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเป็นของฝรั่งมันจะเป็นไอ ออฟลิงใช่ไหม
ใช่มันจะมีมันจะมีลิงช้าง
สิงโต
สิงโตสามตัว
อ๋อแล้วนี่ออกในของญี่ปุ่นใช่ไหม
อืมใช่ใช่ ถูกไหมตัวเนี้ย
แปลเป็นช้างแมมมอธนะ อ่าเดี๋ยวให้ดูงานนะฮะกล่องหุ่นเหล็กหุ่นที่บลาพิโซมีนะครับตัว โอ้โหดูซะก่อนนี่ เขาเรียกว่ารวม
ราคา
หุ่นยนต์ ที่มีในความทรงจำทั้งหมดได้นะมาดูที่นี่ได้นะฮะ คิดว่าน่าจะมีครบนะเท่าที่ดูนี่ไม่มีตัวไหนที่ไม่มีเลย
คนที่ มีพื้นที่ตั้งเยอะนะครับ
งานรวมยักษ์
ถ้าดูในวิดีโออาจจะไม่ไม่รู้สึกว่าใหญ่เท่าไหร่แต่ก็
เอาไปเทียบสเกลไว้ดิ
อ่า
เดินไป
น่าจะประมาณ
เออ
ต้องมีสองตัวนี้ต้องมีพื้นที่ตั้งประมาณบาร์บีคอน
ไอ้นี่คือใหญ่ที่สุดเท่าที่มีของเล่น Transformer มีใช่ไหมไซส์เนี่ย
อ่าเขาเรียกว่าตระกูลไททัน ไททันเป็นไซส์ใหญ่
อืม ก็คือเป็นหุ่นไซส์ใหญ่อยู่แล้ว
แมงป่องกับกับ เมโทเพกนี่ official
แมงป่องคือตัวสีม่วง
ก็ ตัวสีม่วง
อ่า
ก็คือของ Hasbro จริง
อื
ๆอ่าเขาเขาตั้งใจออกให้มันใหญ่
ม นี่คืออะไรยานไอ้น่า
เอ่อ เป็นคล้ายๆกับ ถ้าดู Transformer มันจะมียูนิคอนที่มันเป็นตัวดาวกินดาวใช่ไหมอันนี้เป็นศัตรูเขา
อ่า โอ้โห
ฝั่งออโตบอท
โอ้
เป็นดาวฝั่งออโตบอท
อันนี้มาเจอ City Hunter อีกนะฮะแต่ว่าเป็นคนละสีนะ อันนี้เป็นสีที่อันนั้นข้างหน้ามันเป็นสีสดกว่านะฮะ อันนี้น่าจะเป็นอีกสีหนึ่ง คู่คาโอรินะครับ นี่แล้วก็เจอ figure นะใครตามหาคนนี้อยู่นะครับพ่อหนุ่มคนนี้ ก่อนนะจาก Hunter Hunter นะครับนี่เห็นไหมดูผมก็เซ่ <laughs> ฟิกเกอร์นี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นนะ เป็นก่อนร่างสุดท้ายนะ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ
มนุษย์ส่งแมลงสาบขึ้นไปบนดวงจันทร์หรืออะไรอะแล้วกลับไปอีกทีแมลงสาบโคตรเก่งเลย
อ๋อเหรอ อ๋อเคยได้ยินเคยได้ยินแต่ว่าไม่เคยดูเหมือนกัน
นี่มันเป็นพวก
มีแต่กล่องแสดงว่าตัวมันอยู่ข้างนอกนะ
ยุคบุกเบิก เอ๊ะ
เออเนี่ยเทอร่าฟอร์มมา
เออ ใช่ใช่ใช่มัน
ใช่ใช่ใช่
มันต้องมันไม่ใช่ดวงจันทร์เด็ดมันส่งมาที่ดาวมาเออ
ดาวอังคาร
ส่งไป